เราจะเลือกซื้ออะไรดีระหว่าง iPhone SE กับ iPhone 11 ในปี สองพันยี่สิบสอง คลิปนี้มีคำตอบครับ ผมโชกุนราคาของ iPhone SE เนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน iPhone สิบเอ็ด เนี่ย เท่าที่ผมเห็นมานะ ใน Shopee ใน Lazada เนี่ย อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน หรือไม่ก็ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยแหละ ก็ถือว่าราคาเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบเลยว่าจะเลือกซื้อรุ่นไหนดี ขนาดหน้าจอของ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สามารถที่จะจับได้ถนัดมือนะครับ แล้วขอบเนี่ยก็เป็นขอบมนด้วยนะ ส่วน iPhone SE เนี่ยดีไซน์ของมันก็เหมือนกับ iPhone เจ็ด iPhone แปด เลย แต่ถ้าคุณยังจำกันได้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก หกเจ็ด ปีที่แล้ว iPhone หก ก็ดีไซน์ประมาณนี้เช่นกัน ก็คือเขาอาจจะเปลี่ยนวัสดุทำให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบเอามือถือใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยผมว่า iPhone SE เนี่ยก็น่าจะเหมาะเลยแหละ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กด้วยไง แล้วหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเล็กเหมือนกันในสมัยนี้ ทั้งคู่เนี่ยใช้หน้าจอ แอล ซี ดี เหมือนกันนะครับ สีสันความสว่างอะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้สู้พวกหน้าจอ โอ แอล อี ดี ของ Apple แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย แต่ถ้าเราเอามือถือ สอง รุ่นนี้เนี่ยไปออกกลางแดด หน้าจอก็จะปรับความสว่างให้สูงขึ้นนะครับ ก็ทำให้กินแบตเยอะขึ้นด้วย แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าจอเนี่ยก็ปล่อยผ่านได้เลย โอเค งั้นเรามาพูดที่เรื่องกล้องกันต่อเลย กล้องของ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยด้านหลังนะครับ ให้มาอยู่ สอง ตัวก็คือเลนส์ Wide แล้วก็ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่ ส่วนกล้องหน้าก็เป็นกล้อง สิบสอง ล้าน สามารถที่จะอัดวิดีโอ โฟร์ เค ได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยไม่สามารถที่จะอัด โฟร์ เค ได้นะครับ และกล้องของ iPhone SE เนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลที่กล้องหลัง แล้วกล้องหน้า เจ็ด ล้านพิกเซล สีสันภาพของ iPhone SE เนี่ยก็จะดูสดใสกว่าเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันกับ iPhone 13 ก็เพราะว่า iPhone SE เนี่ยใช้ชิป ซี พี ยู ตัวเดียวกันกับ iPhone 13 นะครับ ส่วน iPhone สิบเอ็ด ถ่ายออกมาก็ไม่ได้แย่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าทั้งคู่ก็ทำได้ดีเหมือนๆกันนะครับ แต่จะต่างกันตรงที่ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมี Night Mode นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะถ่ายภาพในตอนกลางคืนได้ ฟีเจอร์ Night Mode ใน iPhone SE เนี่ยไม่ได้มีมาให้นะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมว่าทำได้ดีทั้งคู่นะ สามารถที่จะถ่ายได้สูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลย กล้องหน้าของ iPhone SE เนี่ยไม่สามารถที่จะถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้นะครับ ถ่ายสูงสุดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ส่วนเรื่องการเล่นเกมเนี่ยผมคิดว่าทั้ง iPhone SE แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีความร้อนที่สูงบ้างในบางช่วง เพราะว่าชิป ซี พี ยู มันแรงมันก็ต้องร้อนเป็นเรื่องปกตินะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ใน iPhone SE กับ สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าถ้าคุณไม่ได้เล่นอะไรมาก คุณใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ย ผมว่าความอึดของแบตเตอรี่เนี่ย iPhone SE กับ สิบเอ็ด เนี่ยไล่เลี่ยกันนะครับ คือทุกๆวันเนี่ยเวลาผมไปโรงเรียนน่ะผมก็จะเอา iPhone สิบเอ็ด แล้วก็ iPhone SE ไปโรงเรียนด้วย ออกจากบ้านสักเวลา เจ็ดโมงครึ่งชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้งสองเครื่อง แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปเช็คโซเชียลมีเดียทำงานเล่นเกมบ้างนิดหน่อยตามสไตล์ของผมนะครับ แต่พอกลับมาบ้านเนี่ยแบตเตอรี่ของ iPhone สิบเอ็ด อ่ะก็เหลืออยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดนะ อืมไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเท่าที่จำได้ ส่วน iPhone SE เนี่ยก็ไล่เลี่ยกันเลย แต่ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้เล่นเกมอะไรมาก ผมคิดว่ามันก็น่าจะพออยู่แล้วนะ แต่การใช้งานของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันด้วยไง iPhone สิบเอ็ด เนี่ยปลดล็อกด้วย Face ไอ ดี ส่วน iPhone SE ปลดล็อกด้วย Touch ไอ ดี นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ Touch ไอ ดี มากกว่านะ เพราะว่าเวลาเราออกไปนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราต้องใส่แมสใช่ปะล่ะ แล้วแค่หยิบ iPhone SE ขึ้นมา แล้วก็แค่กดปุ่ม Home ปลดล็อกก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน iPhone สิบเอ็ด เนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายนิดนึงนะที่ไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์ให้มันสามารถที่จะปลดล็อกใต้หน้ากากได้อะ iPhone สิบสอง ขึ้นไปนะครับที่ทำได้ ส่วนการกันน้ำกันฝุ่นก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ จริงๆอ่ะผมต้องเรียกว่าทนน้ำทนฝุ่น เพราะว่ามือถืออ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ออกแบบมาให้กันน้ำแบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันแค่กันเผื่อสถานการณ์ไหนที่เราแบบทำมือถือตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็อุ่นใจได้เพราะว่ามีมาตรฐานนี้อยู่ iPhone SE เนี่ยอยู่ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ลึก หนึ่ง เมตร ไม่เกิน สามสิบ นาที ส่วน iPhone สิบเอ็ด ไอ พี หกสิบแปด ลึกไม่เกิน สอง เมตร นาน สามสิบ นาที แต่ก็คงไม่มีใครเอาไปเล่นในน้ำหรอกใช่ไหม <laughs> ส่วน Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi หก ทั้งคู่นะครับ ใช้ได้สองซิมเหมือนกันเลย ส่วน iPhone SE เนี่ยก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ ห้าจี ได้นะครับ แต่ iPhone สิบเอ็ด เนี่ยเชื่อมต่อสูงสุดได้แค่ สี่จี โอเค สรุปเลย ผมว่า iPhone สอง รุ่นนี้เป็น iPhone ที่น่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ในราคาต่ำกว่า สองหมื่น ถ้าคุณอยากจะเข้ามาลองใช้ iOS ดูเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็มาเริ่มต้นที่ สอง รุ่นนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ถ้าคุณอยากได้จอใหญ่แล้วก็กล้องหลังที่มีเลนส์ Ultra Wide เนี่ย iPhone สิบเอ็ด ก็อาจจะเหมาะกับคุณนะครับ ส่วน iPhone SE เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบพกพาไปไหนมาไหนสะดวก ผู้ชายก็อาจจะชอบนะ เพราะว่าเวลาใส่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยมันไม่ตรงเตงนะครับ ใส่ได้สบายเลยแหละ ผมก็ใส่เหมือนกัน มันก็เบาดีนะ อ่าใช่ แล้วก็ชอบการสแกนลายนิ้วมือด้วย แต่ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ปะล่ะ แล้วราคาเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันด้วย ทำให้มันดูน่าซื้อนะครับ อันนี้คือนับเฉพาะ iPhone มือหนึ่งนะ มือสองก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค ก็เลือกที่ใช่สำหรับคุณเลยนะครับ ว่าคุณชอบรุ่นไหน ถ้าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกรุ่นไหน แล้วทำไมก็มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ